หุ้น C M G หรือ Chipotle Mexican Grill Incorporated เป็นบริษัทร้านอาหารเม็กซิกันชื่อดังที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไอภายใต้สัญลักษณ์ C M G นี่คือรายละเอียดโดยละเอียดเกี่ยวกับบริษัท ประวัติบริษัท ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยสตีฟ เอลส์ในเมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกา แนวคิดของ Chipotle คือการนำเสนออาหารเม็กซิกัน คุณภาพสูงที่ปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่และยั่งยืนบริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วและขยายสาขาไปทั่วสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศ ปัจจุบัน Chipotle เป็นหนึ่งในแบรนด์ร้านอาหารเม็กซิกันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ผู้ก่อตั้ง Steve Ells เป็นเชฟที่จบการศึกษาจาก Culinary Institute of America อุปปาปา อาอาอา อุตสาหกรรม Chipotle อยู่ในอุตสาหกรรมร้านอาหารบริการด่วน Quick Service Restaurant หรือ คิว เอส อาร์ บริษัทเน้นการให้บริการอาหารเม็กซิกันที่ปรุงสดใหม่ตามสั่ง ผลงานผลิตภัณฑ์เมนูหลักของ Chipotle ประกอบด้วยบริโตโบทาโคและสลัด ลูกค้าสามารถเลือกส่วนผสมต่างๆได้ตามความชอบเช่นเนื้อสัตว์ผักข้าวโซ Chipotle ให้ความสำคัญกับการใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงเช่นเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงแบบไม่ใช้ยาปฏิชีวนะและผักผลไม้ที่มาจากแหล่งที่ยั่งยืน ข้อดีของหุ้น C M G แบรนด์ที่แข็งแกร่งและเป็นที่รู้จัก Chipotle มีฐานลูกค้าที่ภักดีและเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง การเติบโตอย่างต่อเนื่องบริษัทมีประวัติการเติบโตของรายได้และกำไรที่แข็งแกร่งเน้นวัตถุดิบคุณภาพการใช้วัตถุดิบสดใหม่และยั่งยืนเป็นจุดขายที่ดึงดูดลูกค้าการปรับใช้เทคโนโลยี Chipotle มีการปรับใช้เทคโนโลยีในการสั่งอาหารและการบริการจัดส่งที่รวดเร็วมากขึ้น ข้อเสียของหุ้น C M G ความผันผวนของราคาวัตถุดิบ ราคาวัตถุดิบเช่นเนื้อสัตว์และอะโวคาโดอาจมีความผันผวนซึ่งส่งผลต่อต้นทุนของบริษัท การแข่งขันสูงอุตสาหกรรมร้านอาหารมีการแข่งขันสูง และ Chipotle ต้องเผชิญกับการแข่งขันจากร้านอาหารเม็กซิกันอื่นๆและร้านอาหารประเภทอื่นๆความเสี่ยงด้านสุขภาพบริษัทเคยเผชิญกับปัญหาด้านความปลอดภัยของอาหารในอดีตซึ่งส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและผลประกอบการ ข้อมูลเพิ่มเติม หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาหุ้นและผลประกอบการของ C M G คุณสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ทางการเงินต่างๆเช่น investing dot com Finnomena TradingView Fintel หรือจาก Google Finance หากต้องการข้อมูลทางการเงินเชิงลึก สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของทาง C M G ได้โดยตรง คำเตือนการลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน C M G C M G Chipotle Mexican Grill.